สวัสดีครับร้าน คราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างครับ วันนี้มาเราจะมารีวิว เป็นคราดติดตัวรถนะครับ ครับวันนี้ลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าสั่ง เป็น L3608 นะครับ L รุ่น L นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวยาวกล้องเข้ามาใกล้ครับ ไอตัวคราดนะครับ จะเป็นยาวที่2 เมตรนะครับ ครับข้างหน้าอยู่ที่1.90 เมตรนะครับ ฟันคราดก็จะสลับกันนะครับ สลับกันก็ตัวนี้เป็นคราดติดตัวรถแบบ2ระดับนะครับ เป็น2ชั้นนะครับ ก็คือตัวปรับนะครับนี่แผ่นกล่องไป ตัวปรับก็จะมีอยู่5ระดับนะครับ1 2 3 4 5นะครับ เราจะปรับให้ฟันนอนนะครับ หรือว่าฟันตั้งก็ได้นะครับ หรือว่าปรับให้ข้างหน้าเป็นฟันนอน แล้วก็ข้างหลังเป็นฟันตั้งก็ได้นะครับ ครับตัวนี้เป็นรุ่น L นะครับ ลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับ เป็นงานดิบๆยังไม่ได้พ่นสีนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ ร้าน ครับคราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างนะครับ ตั้งอยู่ที่ครับ ตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ ครับ ก็คือตัวเวลาปรับตั้งก็คลายน็อต2ตัวนะครับ คลายน็อตตัวนี้แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับ ปรับตั้งได้เลยนะครับ ปรับตั้งก็1 2 3 4 5นะครับ ปรับตั้งได้5ระดับนะครับ ก็คือลูกค้าไปก็ปรับตั้งได้ง่ายนะครับ ตัว เดี๋ยวให้ผมขันก่อนนะครับ ตัวหูสลักนะครับ ก็จะเหมือนของโรตารี่เลยนะครับ ไปถึงเราก็ ครับใส่ได้เลยเหมือนโรตารี่นะครับ เหมือนผานทั่วไปนะครับ ต้องกันทางนี้ครับ นะครับ ตัวสลักก็ใช้เป็นของสลักโรตารี่เลยนะครับ ก็ใส่สลักได้นะครับ สองฝั่งนะครับ ข้างบนก็ เป็นกล้องข้างบนนะครับ ก็ใส่ เป็นของโรตารี่เลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับผม ลูกค้าสนใจนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ก็ค่อยโทรสอบถามได้นะครับ เรื่อง ครับมันนี่ก็ค่อยว่ากันนะครับ ครับหรือว่า จะสอบถามก็ค่อย โทรหรือว่ายังไงก็ ค่อยถามกันเข้ามานะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับผมหรือว่าลูกค้าจะสั่งเป็น ไอตัวคาดยาวขึ้นอีกก็ได้นะครับ ก็ค่อยโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผม งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็โครงเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กราง3นะครับ รางน้ำหนา3นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็3นิ้วนะครับ ก็ยึดอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองทำไม่เหมือนใครนะครับ ไม่ได้ดู YouTube หรือว่า Google นะครับ มาทำให้ลูกค้าก็คือเราทำ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ก็รุ่นแรกๆก็จะเป็นเหมือนนี้นะครับไม่ได้ กับกล้องมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น รุ่นแรกๆนะครับ ที่เราทำให้ลูกค้าไปแล้วก็ดูนะครับว่า ไอ้ข้อบกพร่องนะครับ มันเป็นตรงไหนที่ไม่ดีตรงไหนเราก็มาปรับตรงปรุงตัวมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ผมไปลูกค้า ไม่จำเป็นต้องเอาไปปรับอีกก็ได้นะครับ ก็คือร้อยสลักก็วิ่งคาดนาได้เลยนะครับ รับจ้างครับ ตัวนี้คาดซิ่งนะครับ ครับผมประมาณ 5-6 ไร่ครับ ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ วิ่ง คาดอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องไปพะวงเรื่อง เหมือนพวกคาดติดโรตารี่คาดติด ผานนะครับ เพราะว่ามันตัวนั้นมันเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงผานอีกทีหนึ่งมันก็ระวัง หลายอย่างนะครับตัวนี้มันเป็นอยู่หลังรถนะครับ มันก็ไม่ต้องระวังอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไปถึงก็ วิ่งคาดนาอย่างเดียวนะครับ จวดอย่างเดียวนะครับ โอเค พี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ